เปิด มันมาอยู่ ร่วงไหนบอกว่า เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด เข้าไปในรถแล้วสตาร์ทเครื่องไปสตาร์ทเลย เปิดปิดอีกทีหนึ่ง น้ำมันไม่มา เปิดแล้วก็ปิดอ่ะ ปิด เปิด ปิด เปิด ปิด เปิด มันน่าจะมาแล้วนะ ตาดูดิ เร่งหน่อย ไม่มาไม่ติด มาแล้วมาแล้วติดแล้ว อีกทีอีกทีหนึ่ง พอว่าเปิดปิดอีกทีหนึ่ง เปิดไว้ ปิดเปิด ปิด เปิด สตาร์ทไป พอเปิดปิดอีกทีหนึ่งไล่ไหม น้ำมันมันไม่มาทำถัง เปิดปิดเปิดปิดงั้นแหละเดี๋ยวมาน้ำมัน